สปาเกตตี้ผัดกะเพราไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปวิดีโอนี้ก็ มาทำสปาเกตตี้ผัดกะเพราไก่กันค่ะ กับเมนูอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ เส้นสปาเกตตี้นุ่มหนึบอร่อย มาพร้อมวิธีทำมาฝากค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ใช้เส้นสปาเกตตี้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เขาเขียนบอกว่า number สี่ค่ะ อันนี้เป็นของ Big C นะคะ หาซื้อได้ตามทั่วไปของ Big C เลยค่ะ หนึ่งห่อนี้ก็ครึ่งกิโลค่ะ ห้าร้อยกรัม นี่รายละเอียดข้างหลังซองมีบอกไว้หมดเลยค่ะ วิธีการต้มก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำสี่ลิตรต่อหนึ่งถุงนี้นะคะ หนึ่งถุงครึ่งกิโล ก็รายละเอียดมีบอกไว้ต้มเก้านาทีค่ะ วันนี้ใช้ไม่หมดค่ะ ใช้ครึ่งเดียว พอนี่เนื้อไก่หนึ่งถ้วย พริกกระเทียม แล้วก็ใบกะเพรา พร้อมแล้วเรามาตั้งกระทะใส่น้ำ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำเดือดเร็วขึ้น นี่พอน้ำเดือดแล้ว เราก็เติมเกลือลงไปค่ะ อันนี้ก็กะปริมาณเอานะคะ อันนี้ใช้ครึ่งห่อ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ ประมาณนี้ คนเขาเล็กน้อยค่ะ นำเส้นใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ต้มครึ่งห่อนะคะ ครึ่งห่อของครึ่งกิโลค่ะ ก็คนๆเขาเพื่อไม่ให้ติดก้นกระทะค่ะ แค่เขี่ยๆประมาณนี้ แล้วก็รอให้ครบเวลา วันนี้ก็ใช้เวลาไปเก้านาที ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาใส่ในภาชนะที่เตรียมใส่น้ำไว้นะคะ เพื่อความสะดวกใช้กระชอนหรือว่าตะแกรงแบบนี้ค่ะ นี่ตักขึ้นมาจนหมดเตรียมให้เรียบร้อย พร้อมที่จะผัดกะเพราแล้วค่ะ ตั้งกระทะนำไก่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำมันก่อนนะคะ เป็นการลวนค่ะ เอา น้ำมันออกมาจากหนังไก่ก่อนค่ะ ใช้ส่วนสะโพกไก่ค่ะ อันนี้หนังก็จะมีน้อยนิดนึง รวนเพื่อไม่ให้หนังติดกระทะนะคะ พอน้ำมันของหนังไก่เริ่มออกมาแล้ว ถ้ามีหนังไก่เยอะๆก็ไม่ต้องเติมน้ำมันก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ หนังไก่น้อยไปนิดนึง ก็เพิ่ม น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้า ไก่กับน้ำมันค่ะ พอได้ประมาณนี้ก็ นำพริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าผัดให้พริกกับกระเทียมสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เติมเพิ่มสี ให้เนื้อไก่ดูน่ากินขึ้นมาค่ะ ด้วยการที่ใส่ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผัดคลุกเคล้าค่ะ ตามด้วยน้ำ น้ำล้างครกนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ผัดกะเพรา นี่แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ เดือดขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วไก่สุกแล้วเราก็ชิมรสชาติค่ะ รสชาติที่ถูกปากแล้วก็เส้นสปาเกตตี้ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วลงไป ตามด้วยใบกระเพราค่ะ ผัดคลุกเคล้า นี่ต้องสองมืออย่างนี้ค่ะ ผัด จับคลุกเคล้าเส้น แล้วก็ผัดกระเพราใบกระเพราให้เข้ากันดี เสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับสปาเกตตี้ผัดกระเพราไก่ ในแบบง่ายๆของ SP Family พรพรนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วค่ะ
พ่อแม่ไม่รวยไม่มีเงินทองมากองให้ชาย ลูกอยากสบายลู ต้องอดสาทำงานนะลูกเอ้ย เพื่ออนาคตเพื่อวันที่ดี หวังลูกจะได้พบเจอ คำที่พ่อแม่เสนอแต่ลูกไม่สนอง วันวันแต่งโลกเที่ยวเสเพ สุรากาเมเกเรยังครบ ถ้าใครไม่ทันเหลวมันไม่ลบมาเรือ ไอ้เบ้าพอยับเจือนแล้วซามันเสพยาบามันเสพยาไอ ไอ้เบ้าแม่เล่เล่ยับนัก ใครเตือนใครทักทำตาควางใจ ที่กับเพื่อนแล้วมันได้เป้พอไม่ทำงานตัวเซมันไม่สนใจ นึกถึงพ่อแม่มั่งไม้ลูกคือดวงใจ ให้ลูกบ่าวสำนึกตัวได้ตอนที่มันใจเป็นคนไร้ค่า สังคมตราหน้าว่าไอ้ขี้ยาเสียเลวลูกเอ้ย พ่อแม่นั่งน้ำตาเออ กับภาพที่ได้พบเจอ ชาวบ้านก็ย่อว่าเบลอเจอคนบาวัน